มามาแต่ไสพี่
ผมมาจากเสลภูมิครับผม
มาจากเสลภูมิ
ครับผม
โอ้ปั่นจักรยานมาติครับ
แม่นครับผมออกจากเสลภูมิมาเลยครับมาเรื่อยๆครับผม
อ๋อมาเรื่อย
ครับผมก็หาซื้อกระป๋องเบียร์หาเที่ยก็เก็บข้างทางครับ
ๆอ๋อหาซื้อกระป๋องเบียร์เก็บข้างทางเฮ็ดเฮ็ดขายติครับนี่
ครับผมว่างๆผมก็เก็บของเก่าขายทีแล้วครับเลี้ยงชีพเจ้าของครับผม
อ๋อ อ๋อเลี้ยงชีพเจ้าของ
ครับผม
ซื้อหยังพี่
คืออุทัยพรหมพิลาครับผม
อุทัยพรหม
พรหมพิลาครับ
พรหมพิลา อายุเท่าไหร่ครับ
อายุสี่สิบสี่ปีครับ
สี่สิบสี่ครับนี่
คิดค้นด้วยตัวตัวตัวเจ้าของไงครับ
อ๋อคิดค้นในตัวเจ้าของเอง
ครับเพราะว่าช่วงนั้นผมบ่มีเงินครับผมเก็บของเก่าขายครับ
อ๋อ
แล้วครับผมก็เลย เอาพวกนี้มาตัดเบิ่งกันนะ
อืม
หัดตัดอยู่เจ็ดมือครับจังเป็นครับ
ครับโอ้เจ็ดมือยังเป็นโอ้
ครับ
แล้ว เป็นมาจังไดคือได้มา
ผมออกจากบ้านมาหลายปีแล้วครับ
ร่อนเร่จังซี่ครับ
คือ ผมบ่มีบ้านอยู่ครับผม
อ๋อบ่มีบ้านอยู่
ครับ
อืมเอาบ่มีพี่น้องติ
ครับโอ้ยผมบ่อยากเว้าครับเรื่องนี้ ผมบ่อยากบ่อยากเว้า
เรื่อง อืมครับ ก็เลยออกมา
ครับ
อยู่ผู้เดียวดีกว่า
อยู่ผู้เดียวดีกว่าครับ ไปคือจังพระธุดงค์นี่ครับ
ครับ
บ่บ่บ่ไปหาลักหาโจกคนก็อยู่ได้ครับผม
ครับอืม ขอแต่บ่
ครับ
ไปลักขโมยเนาะเฮาก็อยู่ได้ของเฮาเนาะไปเรื่อยๆของเฮา
ครับผม ครับ
แล้วบ่กลับบ้านติครับ
บ่ครับ
อ๋อบ่กลับไปเรื่อยๆจั่งซี้เลย
ไปเรื่อยๆครับผม
อืมครับ
นี่นะครับเด้อ ปิดเลยครับ
โอ้สวยสวย บัดนี้เวลานอนล่ะครับ
นอนตามปั๊มน้ำมันตามวัดนะครับ
อ๋อนอนตามปั๊มตามวัดเอา
ครับ
แล้ว ของกินล่ะครับแนวใดกินจั่งใด
ของของกินก็ซื้อกินครับอย่างละสิบบาทยี่สิบบาทครับผม
โอ้สิบบาทยี่สิบบาท
ครับเด้อ